ภาพนี้คืออ่าวไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าวไทยคุณทุกคนคุ้นแผนที่ประเทศไทยนี่ภาคใต้นี่ภาค นี่นี่ภาคกลางนะครับนี่กรุงเทพ
ครับ
นี่คืออ่าวไทยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วอ่าวไทยนี้ถ้าขยายขึ้นมาก็จะได้รูปอย่างที่อยู่ข้างหลังผม
ใช่ครับ
อาจารย์ธรช่วยผมช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อย ขอผมเป็นนักเรียนวันหนึ่ง <laughs> ว่า รูปที่ รูปที่เห็นเนี่ย นี่คืออ่าวไทย อาจารย์ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับว่าความสำคัญของอ่าวไทยที่บอกรูปกอไก่เนี่ยมันเป็นยังไง
พื้นที่นี้เนี่ยจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยก็คือจากหัวหินถึงสัตหีบเนี่ย
ครับ
พื้นที่ความยาวประมาณร้อยกิโล
อืม
แล้วก็ขึ้นมาอีกร้อยกิโลเพราะฉะนั้นพื้นที่ทั้งหมดข้างในเนี่ยก็คือประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตร
โอ้ครับ
ครับ จะเรียกว่า หนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตรที่เป็นหัวใจของประเทศไทยก็ว่าได้
อืม
เพราะเป็นพื้นที่ที่มีคนอาศัยอยู่สิบกว่าล้านคน
อืม
รวมกรุงเทพด้วยนะครับสิบกว่าล้าน
ครับ
มีกิจกรรมต่างๆทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติที่สัตหีบ
อืม ครับ
นะครับไล่มาที่พัทยาซึ่งเป็นที่ท่องเที่ยวใครก็ทราบดีแหลมฉบังซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับเกาะสีชังแหลมฉบังเป็นเขตอุตสาหกรรมสำคัญมาก
อืม ครับ
ในเรื่องของปากแม่น้ำหลักๆสี่สายที่ไหลลงมาได้แก่แม่น้ำบางปะกง
อืม
แม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
แม่น้ำท่าจีน
ครับ
และก็แม่น้ำแม่กลอง
อืม
แล้วยังมีแม่น้ำสายน้อยคือเพชรบุรีที่ไหลลงมาทางนี้ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเข้ามารวมตัวกันแม่น้ำเหล่านี้เนี่ยทำให้พื้นที่กลายเป็นแหล่งทะเลที่อุดมสมบูรณ์
อืม
มีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมากมายไม่ว่าจะเป็นปลากระพงขาวหรือหอยแมลงภู่ซึ่งเกือบทั้งประเทศเนี่ยมาจากที่นี่ทั้งนั้น
อืม
หรือจะเป็นเรื่องของหอยหลอดสัตว์น้ำต่างๆหอยแครงก็คือเพชรบุรีครับที่เขาเขาเก็บกัน
หอยแครงที่ไหน อ๋อ ครับ
ด้านนี้เพราะฉะนั้น พื้นที่เหล่านี้เนี่ย ได้มีการศึกษาสำรวจ ในประเทศไทยในเริ่มเราเริ่มสำรวจกันครั้งแรกก็ประมาณเกือบห้าสิบปีที่แล้วเป็นโครงการที่เราเรียกกันว่าโครงการนาคานะครับอเมริกามาช่วยเราพบว่าพื้นที่ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสิบเจ็ดของท้องทะเลที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดในโลก
อืม อืม หนึ่งในสิบเจ็ด
หนึ่งในสิบเจ็ด
ของโลก
ของโลกเลยครับโลกเนี่ยมหาสมุทรของโลกเนี่ยมีพื้นที่สองในสามของโลกเนี่ย
ครับ
มีอ่าวอยู่นับหมื่นนับแสนอ่าว มีอยู่แค่สิบเจ็ดแห่งที่เท่าเทียมกับอ่าวไทยตอนใน
โอ้ย
ด้วยปริมาณแพลงก์ตอนมหาศาลผลิตออกซิเจนมหาศาลอย่าลืมว่าออกซิเจนของโลกที่ภาวะโลกร้อนอะไรกันตอนนี้เนี่ยฮะ
อืมอืม
ออกออกซิเจนของโลกร้อยละเก้าสิบมาจากทะเล
อืม
ไม่ใช่มาจากป่าป่าละร้อยละสิบเองที่เหลือเป็นแพลงก์ตอนจากทะเลเป็นคนผลิตเพราะฉะนั้นใช่ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นที่มีความสำคัญอย่างสูงสุดคือเราอย่าไปคิดว่าทะเลเนี่ยมันมีแต่น้ำเป็นทะเลเฉยๆไม่ใช่นะครับ
อย่างนั้นอ๋อ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยให้ความสำคัญด้านนี้มาหลายปีแล้วเรามีคณะกรรมการที่เรียกกันว่ากรรมการผลประโยชน์ของชาติทางทะเล
อืม
มีนักวิชาการมีกองทัพเรือมีหน่วยงานต่างๆรวมทั้งเศรษฐศาสตร์อย่างที่อาจารย์ชำนาญเนี่ยฮะเข้ามาช่วยกันคิด เราพบว่าไอ้น้ำที่รู้สึกว่าเหมือนเฉยๆเนี่ยแต่ละปีเนี่ย
อืม
ประเทศไทยได้รายได้จากท้องทะเลของเราทั้งประเทศนะไม่ใช่เฉพาะตอนนี้แต่ก็คือทั้งประเทศเนี่ยประมาณปีละสิบสองล้านล้านบาท
ครับ สิบสอง ไม่ใช่สิบสองล้าน แต่สิบสองล้านของล้านอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่ครับสิบสองล้านของล้าน
มันมหาศาลสิ
มันมหาศาลเพราะว่ามันไม่ใช่เฉพาะแค่เราจับปลาได้กี่ตัวมันยังหมายถึงเรื่องของการท่องเที่ยวมหาศาลมันยังหมายถึงเรื่องของอุตสาหกรรมมหาศาลและอีกอันหนึ่งซึ่งคนไม่ค่อยคิดถึงก็คือคือเรื่องการขนส่งทางน้ำ
อืม
พาณิชย์นาวีท่าเรือต่างๆรวมทั้งการพลังงานต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นไอ้น้ำที่เราเห็นว่ามันเป็นน้ำเค็มเฉยๆเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่เฉยรายได้หลักรายได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยมาจากไอ้สิบสองล้านล้านนั่นแหละ
อืม โอ้ ตกลงที่เรามีแม่น้ำหลายสายลงมาตรงนี้
ครับ
นอกจากเอาโคลนตมเอาเลนลงมาเป็นความอุดมสมบูรณ์ มันก็เลยเกิดป่าชายเลนด้วยเพาะเลี้ยง
ใช่ครับ
เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลา
คือจริงๆต้องใช้คำว่ามันเอาเงินลงมา มีเงินอยู่เต็มอ่าวไปหมดนอกจากเงินแล้วเองแล้วเนี่ยมันจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำมากมายมหาศาล
อืม
รวมทั้ง ปลาที่อร่อยที่สุดในโลก
ปลาอร่อยที่สุด
ในโลก
อ้าว ถ้าอย่างนั้นต้อง ต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลาแล้วล่ะครับ
อ่าวไทยเนี่ยถ้าอาจารย์ดูแผนที่อันใหญ่ก็คือปากกว้างตูดแคบใช่ไหมฮะ
ครับ
จากปลายแหลมยวนมาสงขลานี่อาจจะสักสี่ร้อยกิโลแต่ว่าพอมาถึงตรงนี้มันกว้างยาวด้านละร้อยใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้น้ำมันจะยกตัวขึ้นสูงสามเมตรกว่า แล้วมีแม่น้ำห้าสายมาเติมสารอาหารให้ พอหน้าน้ำหลากเนี่ยสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาตรงนี้มันคือทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์น้ำนั่นเอง ศักยภาพการผลิตเราเราถึงเป็นมหาอำนาจทางการประมงในโลกนี้ไงแต่เราแต่เราไม่รู้จักตัวเอง
อ๋อ ขนาดนั้นเลยนะ
<laughs> ครับแล้วเราตอน
เพราะว่าท่านพูดดีนะว่าเหมือนกับทุ่งหญ้าในการเลี้ยงสัตว์น้ำเพราะเรามี
ใช่ใช่
ตะกอนมีแพลงก์ตอนมีอะไรต่ออะไรที่มันมา
ครับ
กับแม่น้ำทั้งสี่ห้าสาย
ตั้งแต่ปลายกันยาไปอะ กันยาตุลาพฤศจิกาไปยันตรุษจีนเนี่ยปลาทูก็จะมาโตเต็มสาวตรงนี้แหละ
อ๋อ
ก่อนที่จะสมบูรณ์เพศเต็มที่ขยายพันธุ์แล้วหันหัวกลับไปวางไข่เนี่ย
หันหัวกลับไปวางไข่
ครับ
แล้วพอมันมันเป็นตัวเล็กๆ มันก็จะค่อยๆเติบโต แล้วพอมันมาโตเป็นสาวเต็มที่ก็มาในอ่าวไทย
ครับ ก็ น้ำหลากหน้าก็ต้องกลับเข้ามาอีกเหนือแหลมหลวงขึ้นมานี่ไม่มีหาดทรายเลยเราไม่รู้จักทะเลตมไงฮะทะเลที่ไม่สวยงามแต่เต็มไปด้วยสารอาหารเนี่ยเราไม่รู้จัก
เอาง่ายๆว่ามีที่ไหนที่มีปลาวาฬยี่สิบกว่าตัว มาหากินกองกันเป็นสุมรวมกันขณะที่ดาราหนังสามารถเดินไป นั่งรถไปดูได้
อืม
ปีปลายปีที่แล้วนี่เป็นข่าวกันทั่วประเทศเลยว่ามีโอ้วาฬปลาวาฬตัวกินอาหารเข้ามายี่สิบกว่าตัวอเมริการวมกันทั้งชายฝั่งแคลิฟอร์เนียยังไม่ถึงยี่สิบเลยเพราะฉะนั้นก็คือ มันธรรมชาติเขาแสดงให้เราเห็นชัดเจนอยู่แล้วสัตว์ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
ยี่สิบ กว่าตัวเข้ามากินแพลงก์ตอนของพี่สุรจิตที่ปากแม่น้ำพี่สุรจิตเนี่ย
อืม
มาไอ้นี่มันชี้ชัดอยู่แล้ว ไม่ต้องเอาตัวเลขไม่ต้องอะไรมาชัดอะไรมันเห็นอยู่แล้วว่าทั้งโลกเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่แห่ง
ผมยอมรับว่านี่เป็นความรู้ใหม่ของผม ผมคิดว่ามันมีก็มีบ้างพวกแพลงก์ตอนมีอะไรต่ออะไร แต่ผมก็ยังคิดว่าทะเลมันก็คือน้ำ มองว่ามันเป็นน้ำแล้วก็เป็นที่น้ำน้ำแม่น้ำสายต่างๆลงมาก็เป็นน้ำเสีย เพราะฉะนั้นจะถมมันก็ถม จะได้ก่อให้เกิดประโยชน์ เป็นที่ดินอีกประมาณสองแสนไร่ ได้เอาไปสร้างเมืองใหม่ เออ ผมก็เห็นดีเห็นงามไปด้วย โอ้พอฟังอย่างนี้แล้วก็ พอจะเห็นสัจธรรมอะไรบางอย่าง
คือถ้าเกิดทะเลเป็นแค่แอ่งน้ำเค็มนะฮะ ประเทศไทยของเราเนี่ยมีทะเลที่เล็กนะฮะ เทียบกับหลายประเทศทั่วโลกร้อยกว่าเกือบสองร้อยประเทศทั่วโลกเนี่ยของเราเล็กนิดเดียว ทะเลของเราเล็กนิดเดียว
อืม
ประเทศไทยส่งออกสัตว์น้ำติดอันดับหนึ่งในสิบของโลก มาตั้งแต่ปีสอง สองสาม สองสี่
อืม
ไล่มาจนถึงปัจจุบัน
อืม
ถ้าเกิดมันมีแต่น้ำประเทศไทยก็มีน้ำดูไบก็มีน้ำที่ไหนก็มีน้ำแล้วแล้วแล้วประเทศไทยจะส่งออกสัตว์น้ำเราจะเอาสัตว์น้ำจากไหนมาส่งออกให้ติดอันดับหนึ่งในสิบของโลก
โอ้
เราจะส่งออกปลากระป๋องมากที่สุดในโลกได้ยังไง
อาจารย์พูดอย่างนี้ทำให้ผมรู้ว่าผมนี่โง่ไปนาน
<laughs> มันไม่ใช่ขนาดนั้นนะ
ผมนึกว่า ผมนึกว่ามันเหมือนดูไบ มันเหมือนโอซาก้า มันเหมือนสิงคโปร์ เพราะฉะนั้นจะถมทะเลก็ถมก็ถม นี่เพิ่งรู้จริงๆว่า เออ ผมนี่ก็งี่เง่าหรือโง่มานานนะครับ